สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับวิถีไทบ้านท่าแฮ่เนาะครับเนาะ หรือว่าปานคนอ้วนมื้อนี้ปา ทิโทตะปาน เอาต้นไม้พี่สังมาให้เบิ่งอีกแล้วเบิ่งหนูนี่ เต็มหน้าจอจึ้งครึ่งครับท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งหนูผู้ กล้องก็ทาจนล้นฮอตกล้องออกไปครับปา โท ต้นใบนี่งามขนาดครับ มีสีต่างๆได้ในใบของเธอเนี่ยเบิ่งนู้ครับเอ้ยครับท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนู้นี่ ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ งามพร้อมครับ เอาท่านผู้ชมว่ามันเป็นต้นไม้อย่างครับลองเว้ามาให้ท่านให้เลยท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะว่ามันคือต้นไม้อย่างครับนี่เบิ่งนู้นี่ ปา โทเอาเดี๋ยวขออนุญาต เอา นี่เอากล้องออกเนาะครับเนาะเบิ่งนู้นี่ ไป เถอะ เบิ่งท่านผู้ชมเอ้ย งามครับงาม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 ท่านผู้ชมเอาขออนุญาตจับ ทางนี้เนาะครับเนาะ ต้นไม้อันนี้เชื่อว่า คงสิเป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศครับท่านผู้ชม ฟอกอากาศได้นะครับเนาะเอาไปไว้ในห้องรับแขก หรือว่าห้องนั่งเล่นนี่ เราก็สิเฮ็ดให้อากาศนี่บริสุทธิ์นะครับเนาะให้บริสุทธิ์ และที่สำคัญก็คือเราก็สิโชว์ใบครับงามได้มันสิงามครับสิงามสำหรับพี่น้องที่มีอยู่แล้วนะครับเนาะมีอยู่แล้วและถ้าหากว่าฮู้ว่ามันคือต้นไม้อย่างครับ มันสิมีชื่อลาวอยู่ได้ครับ เป็นต้นไม้อย่างเบิ่งโน้นนี่เบิ่งโน้นนี่อ๋อโทษ ท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเอา ซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ ถ้าหูจักว่ามันคือต้นไม้อย่าง ลองเว้ามาให้ฟังเบิ่งโน้ครับอันนี้นี่เอา นี่ เบิ่งโน้นนี่ครับ ใบนี่งามครับเบิ่งโน้นนี่ อ๋อ โทษ ครับ เป็นสีแสดๆเนาะสีออกอยากแดงๆครับคือเดียวกับคนเอาสีมาสาดใส่เนี่ย ครับผสมสีแล้วก็มาสาดใส่ครับท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งโน้นนี่ ปา โทษ นี่ เอาท่านผู้ชมที่มีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ประเภทนี้ก็ลองเว้ามาให้ฟังมาดูครับว่ามันคือต้นหยังครับมันคือต้นหยัง ฟอกอากาศได้และก็ใบก็สวยงาม และที่สำคัญก็คือต้องเป็นไม้มงคลสักอย่างหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะแม่นบอก เป็นไม้มงคลได้เนี่ย เบิ่งดูครับ โทษสีแดงๆแต้มออกมาครับ ท่านผู้ชมเอ้ยเอางามขนาดครับต้นนี้ ถ้าเป็นมงคลเดมันจะต้องเสริมสง่าราศีให้เจ้าของเฮือนเจ้าของซานคนปลูกแม่นบอก ให้มีสง่าราศีเสริมมงคล อาจสิแบบเศรษฐีควักเงินควักทองเข้ามาเฮือนเข้ามาซานได้นี่ ท่านผู้ชมเอ้ยแม่นบอก เอาลองมาเว้าให้กันฟังเบิ่งเนาะว่ามันเสริมสง่าราศีในด้านประเภทใดแน่ต้นไม้อันนี้นอกจากว่าฟอกอากาศแล้วนะครับแล้วก็สวยงามโชว์ใบ นะครับ แล้วก็ เป็นไม้มงคลแม่นบอกท่านผู้ชมเป็นไม้มงคลได้นี่ ปา โทท่านผู้ชมเอ้ยต้นบักใหญ่ครับ ธรรมดานี่ก็เจ้าสิแยกแล้วนี่แม่นบอก แยกเอาไปขายได้และที่สำคัญก็คือ น่าสิเป็นแบบ ถ้าเป็นไผเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับไม้มงคลนี่ ก็สามารถที่จะเอาไปเฮ็ด ปลูกเพาะพันธุ์ขายได้แม่นบอกท่านผู้ชม แม่นบอกนี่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 แตกงอแตก กอแตกหยังออกนี่เขาก็แยกออกใส่กระถางน้อยๆแล้วก็ไปขายครับ ต้นละ40 50ก็ขายไปครับเป็นราคาได้ สร้าง เศรษฐกิจได้ครับ ได้เงินได้ทอง สร้างรายได้ครับเนาะท่านผู้ชมเนาะเอา ก็สำหรับพี่น้องป้องปายที่ผมจักซื้อว่าต้นไม้อะไร นะครับมีความมงคลในด้านไหนแน่ก็มาเล่าสู่ให้ วิถีไทยบ้านท่าแฮ่ของเฮาฟังหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เสริมมงคลในด้านไหนเมตตามหานิยมบอกหรือว่าเศรษฐีร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาบอกก็เว้าสู่กันฟังกับท่านผู้ชมเอ้ย ปานคนอ้วนก็เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละแต่ว่าก็มีความรู้น้อยครับบ่ฮู้หลายนะครับรู้แต่ว่าเพิ่นนี่สิเป็นต้นไม้ฟอกอากาศและก็เป็นไม้สวยงามเป็นไม้ที่โชว์ใบเด้อโชว์ความสวยงาม เรามีดอกอยู่บอกที่สำคัญเนาะครับเนาะอาจจะมีดอกแต่ว่าอาจจะนานๆถึงสิออกดอกเนาะครับเนาะเอากลับมาเล่าสู่กันฟังท่านผู้ชมเอาต้นไม้งามๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้าเด้อเอาเงินคำกำแก้วไหลมาเทมานะครับให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนขอบคุณมาก สวัสดีครับ